สวัสดีครับ กระผมนักศึกษาแพทย์อาชิตพลสามพ่อ ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีครับ ผมนะครับเกิดและเติบโตที่คริสตจักรห้วยน้ำขาว หมู่สอง ตำบลม่อนจอง อำเภออมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่ครับ ผมนะครับมีความฝันตั้งแต่เด็กๆว่าผมอยากจะเป็นหมอครับ ซึ่งผมนะครับก็มีความฝันและก็มีความชอบด้านหมอตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับ ภาพฝันของผมตอนเด็กก็คือหมอนะครับเป็นอาชีพที่เท่มากแล้วก็ได้รับเกียรติจากทุกๆคนนะครับ แต่พอผมโตมาผมได้รู้ว่าการเรียนหมอนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย และการเป็นหมอนั้นต้องมีความรับผิดชอบสูงมาก เพราะเขาต้องรับผิดชอบชีวิตคนนะครับ ดังนั้นนะครับจึงทำให้ผมนะครับตั้งใจเรียนตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับ ตอนม.ปลายนะครับผมก็ได้เรียนสายวิทยาศาสตร์ที่โรงเรียนแม่ตื่นวิทยาคมครับ ผมจึงคิดว่าการเข้าเรียนแพทย์นั้นเป็นสิ่งที่ยากมากสำหรับผมนะครับ เพราะว่ากว่าการที่จะสอบได้นะครับ ต้องมีความรู้ที่เยอะมากๆ แล้วก็ต้องผ่านการเทรนมาอย่างหนักนะครับ ดังนั้นนะครับผมจึงตั้งใจแล้วก็พยายามอ่านหนังสือด้วยตัวเองเสมอมานะครับ ผมก็รู้สึกขอบคุณพระเจ้ามากนะครับ ที่พระเจ้าทรงนำผมตลอดการเติบโตแล้วก็ตลอดการเรียนนะครับครับ ผมก็ขอบคุณพระเจ้ามากๆเช่นกันนะครับ ที่พระเจ้าทรงนำผมจนผมสอบติดคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีนะครับ ก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทรงนำผม แล้วก็ทำให้การเรียนของผมราบรื่นไปด้วยดีนะครับ และเป้าหมายสูงสุดของผมนะครับ เมื่อผมจบการเรียนแพทยศาสตร์แล้ว ผมก็อยากจะเป็นหมอเพื่อชาวกะเหรี่ยงครับ เพราะว่า ในประเทศไทยนะครับมีชาวกะเหรี่ยงมากมายนะเกิดความยากลำบากต่อเขานะครับ ก็คือ ด้านการสื่อสารครับ ผู้ป่วยนะครับไม่สามารถที่จะสื่อสารกับหมอให้รู้เรื่องได้ และหมอนะครับไม่สามารถอธิบายสิ่งต่างๆ ให้ผู้ป่วยเข้าใจได้ ผมจึงอยากจะเป็นหมอคนหนึ่งที่ไปอยู่ตรงนั้นและสามารถเข้าใจเขา แล้วก็สามารถอธิบายสิ่งต่างๆ ให้กับเขา เพื่อสุขภาพของเขาดีขึ้น ไม่ใช่เพียงแต่สุขภาพกายนะครับ รวมถึงสุขภาพใจด้วยครับ ผมจะนำเอาความเชื่อความรักจากพระเจ้านะครับ มอบให้แก่เขาเพื่อให้เขานะครับ หายป่วยทั้งกายและก็ใจนะครับ ดังคำพูดที่ว่าเราเป็นแต่เพียงผู้ให้ยา แต่พระเจ้าทรงเป็นผู้รักษาครับ
สวัสดีครับกับผม อาจารย์สมศักดิ์คล่องกระโจนคีรี ศิษยาภิบาลคริสตจักรห้วยน้ำขาว ก่อนที่ผมจะมารับใช้เป็นศิษยาภิบาล ผมรับใช้ในการพัฒนาเด็ก เพราะว่าคริสตจักรห้วยน้ำขาวเนี่ยมีแผนกในการทำงานกับเด็กและเยาวชน มีหอพักเด็กและก็มี ศูนย์พัฒนาเด็กและเยาวชน ส่วนวันนี้ผมจะ มาพูดถึงชีวิตของน้องอชิตพลสามห่อ ซึ่งเป็นเด็กคนหนึ่งที่อยู่ในโครงการ เป็นเด็กที่ได้รับการพัฒนาจากคริสตจักรห้วยน้ำขาว น้องอชิตพลสามห่อนี้อยู่ในโครงการตั้งแต่เด็กๆจนจบม หก และปัจจุบันนี้ก็ยังเป็นเด็กในโครงการ แล้วก็น้องอชิตพลได้รับการพัฒนาจากศูนย์พัฒนาเด็กคริสตจักรห้วยน้ำขาว หลายๆเรื่องทั้งด้านจิตวิญญาณ ทั้งด้านจริยธรรม แล้วก็ทั้งด้านการศึกษาแล้วก็สุขภาพ แล้วก็น้องอชิตพลก็มีโอกาสร่วมโครงการจิตอาสา เช่น หน่วยแพทย์เคลื่อนที่ ที่มาจากโรงพยาบาลแมคคอมิกเคลื่อนที่ที่บนดอย น้องอชิตพลก็มีส่วนเป็นล่ามให้กับ พี่น้องที่อยู่บนดอย และระหว่างหมอ ประมาณ สามสี่ ครั้งที่น้องอชิตพลได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมนี้ สิ่งที่ผมได้เห็นถึงชีวิตของน้องอชิตพลอย่างหนึ่ง คือมีความตั้งใจ มีความแน่วแน่ในการในความฝัน อนาคตน้องจะไปเรียนอะไร น้องก็บอกว่าอยากจะเรียนหมอ ผมเห็นถึงความตั้งใจ ความฝันของน้อง แล้วก็น้องก็ตั้งใจเรียน ตั้งใจศึกษา ตั้งใจพัฒนาตัวเอง ใฝ่ฝันในหลายๆอย่าง เช่นไปฝึกงานที่อนามัย ไปฝึกงานที่โรงพยาบาล และสุดท้ายเมื่อน้องจบม หก น้องก็มีโอกาสไปสอบแพทย์ แล้วก็น้องก็ติดแพทย์ ซึ่งตอนนี้ก็มีโอกาสได้เรียน อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ได้เห็นถึงความตั้งใจ ในของในชีวิตของน้องอชิตพล แล้วก็ผมเองก็หวังว่าน้องอชิตพลเนี่ยจะเป็นกำลังของ คนอีกมากมายในเรื่องของการรักษา โดยเฉพาะทางการแพทย์ และก็โดยเฉพาะพี่น้องชนเผ่า โดยเฉพาะเผ่ากะเหรี่ยงเนี่ย ผมคิดว่าน้องอชิตพลจะเป็นกำลังสำคัญ เพื่อที่จะกลับมาสนับสนุนช่วยเหลือเยียวยารักษาชนเผ่า โดยเฉพาะกะเหรี่ยง อันนี้ผมหวังเป็นอย่างยิ่ง แล้วก็ผมเชื่อแน่ว่าน้องอชิตพลเอง จะทำสำเร็จ ถ้ามีคนสนับสนุน ถ้ามีคนช่วยเหลือ ถ้ามีคนให้ทุน ผมเองที่เป็นศิษยาภิบาลคริสตจักรห้วยน้ำขาว ก็ หวังอย่างยิ่งพี่น้องที่มีส่วน ได้ยินได้ฟัง จะมีภาระใจสนับสนุนช่วยเหลือน้องอชิตพลในการศึกษาที่จะประสบความสำเร็จโดยเฉพาะทุนทรัพย์
สวัสดีครับ ในนามของคณะคริสตจักรกะเหรี่ยงแบปติสต์ในประเทศไทย ผมอาจารย์ประทีปดี เลขาธิการ เรามีความภาคภูมิใจในเยาวชนของเราท่านหนึ่งนะครับ คือน้องอชิตพล สามห่อ ท่านเป็นผู้นำเยาวชนที่เป็นแบบอย่างที่ดี มีความรักพระเจ้า เป็นแบบอย่างที่ดีสำหรับเยาวชน ผมประทับใจที่น้อง มีความพยายาม แม้ว่าจะศึกษาเล่าเรียนในพื้นที่ห่างไกล ในอำเภออมก๋อย แต่ว่าประสบความสำเร็จในการศึกษา มีเกียรติประวัติมากมาย และปัจจุบันน้องได้ศึกษาต่อ ในคณะแพทยศาสตร์ในสถาบันแห่งหนึ่ง ซึ่ง ทางคริสตจักรครอบครัวและคณะคริสตจักรกะเหรี่ยงแบปติสต์เอง จะพยายามสนับสนุน ให้น้อง ศึกษาเล่าเรียนจนสามารถที่จะ จบมาเป็นแพทย์ที่ดีของประเทศชาติต่อไป อย่างไรก็ดีค่าใช้จ่ายในการศึกษาเล่าเรียนแพทยศาสตร์นั้นค่อนข้างที่จะสูงมาก จึงใครอยากจะขอให้พวกเราที่จะมาร่วมกันสนับสนุนการศึกษาของน้อง ซึ่งถือเป็นการรับใช้พระเจ้าร่วมกันนะครับ เพื่อที่วันหนึ่ง น้องอาชิตพลจะเป็นแพทย์ที่มีทั้งคุณภาพและคุณธรรม เป็น อนาคตที่ดีของชาติต่อไป จึงขอพวกเราที่จะร่วมกันสนับสนุนน้อง เชิญชวนให้เรามาช่วยกันนะครับ ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรครับ สวัสดีครับ